เอาละครับอันนี้เป็นช่วงสองของ The Secret ในวันนี้นะครับในช่วงนี้ก็อาจารย์ก็จะให้ความรู้เกี่ยวกับด้านโหราศาสตร์มีคนถามอาจารย์โกวิทว่าวันที่สามสิบเอ็ดมีนากับวันที่หนึ่งเมษายนนี้อาจารย์จะสอนอะไรนะครับอันนี้ก็คือก่อนอื่นนะครับอาจารย์จะสอน ในวิชาโหราศาสตร์เบื้องต้นมีอะไรบ้างครับนะครับอันที่หนึ่งก็คือว่า สอนให้รู้จักคำว่าจรรยาบรรณ นะครับ จรรยาบรรณนี่ก็คือ มารยาทนั่นเองนะครับมารยาทในความเป็นโหรในการที่จะมาเป็นนักทำนายทายทักท่านจะต้องมีคุณสมบัติอะไรมั่งนะครับ อันนี้อาจารย์จะสอนนะครับเช่นเขาบอกว่าห้ามทายทารกทาริกาเด็กที่เกิดใหม่อายุน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยเราห้ามทายเป็นอันขาดเพราะว่าปากของหมอดูเนี่ยปากของนักโหราศาสตร์เนี่ยเขาบอกว่าเป็นวาจาที่ค่อนข้างจะมีความศักดิ์สิทธิ์นะครับเพราะฉะนั้นทายดีก็ดีทายร้ายก็ร้ายทารกที่เกิดมานี่เหมือนกับผ้าขาวเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็จะสอนว่าห้ามทายทารกทาริกาซึ่งจรรยาบรรณเหล่านี้มาจากไหนก็มาจากคนโบราณนี่แหละครับ นะครับต่อไปก็คือห้ามทายตายนะฮะห้ามทายตายเพราะอะไรเพราะคนที่เราทายทักว่าเขาจะตายในวันนี้พรุ่งนี้อีกเดือนหนึ่งเนี่ยเขาก็จะใจเสียบอกว่าอีกปีหนึ่งจะตายพอดีเดือนนี้ตายพอดีนั่นเขาก็ห้ามทายนะครับที่ยกตัวอย่างนี้เป็นเรื่องของจรรยาบรรณย่อๆนะครับมันยังมีอีกหลายข้อ ประเด็นที่สองก็คือเกี่ยวกับเรื่องเรื่องดวงดาวนะครับ ดวงดาว นะฮะอาจารย์จะสอนให้รู้จักตั้งแต่ดาวอาทิตย์สอนรู้จักว่าเลขไทยเนี่ยมันมีคุณค่าอย่างไงในวิชาโหราศาสตร์ทำไมเราจึงไม่ใช้เลขอาราบิกอย่างนี้นะครับเพราะว่าดาวอาทิตย์อย่างนี้เราเรียกว่าเป็นเรื่องของวงกลมนะฮะอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าท่านจะเรียนรู้ว่าเออพระราหูนี่หมายถึงอะไรหมายถึงผีขโมดนะพระฤหัสนี่หมายถึงชฎานะอันนี้คือชฎาอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ นี่นะครับเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องดวงดาวท่านก็ได้รู้จักว่าเออดาวศุกร์เนี่ยนะคือดาวการเงิน sexy money and love ดาวทุกอย่างตั้งแต่ความหมายของดวงดาวอาชีพแล้วก็โรคภัยไข้เจ็บอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับดาวอาทิตย์ถึงดาวดาวอาทิตย์ถึงดาวมฤตยูหรือยูเรนัสท่านจะได้เรียนดวงดาวอย่างละเอียดถึงสิบดวงมีการฉายภาพเรื่องรายละเอียดต่างๆนะครับนอกจากนี้เราก็จะสอนประเด็นที่สามก็คือการวางลัคนา นะครับ การวางลัคนา นะฮะคือเขาเรียกว่าผูกดวงผูกดวงดาววางลัคนาท่านจะได้รู้จักวิธีการว่าลัคนานี่คืออะไรนะครับเป็นจุดกำเนิดของมนุษย์อะไรอย่างเงี้ยลัคนาอยู่ราศีเมษเป็นยังไง ราศีพฤษภเป็นยังไงราศีเมถุนเป็นยังไงราศีกรกฎเป็นยังไงเราก็เอาสัญลักษณ์ของราศีต่างๆนะครับเอามาใช้อันที่สี่ต่อไปก็คือท่านจะได้รู้จักคำว่าภพนะครับ ภพทั้งหมดสิบสองภพ สิบสองภพมีอะไรบ้างเราก็เริ่มตั้งแต่ภพตนุกดุมพระสหัชชะพันธุ ปุตตะอลิปัตตนิมรณะสุภกรรมลาภวินาศนะสิบสองภพเนี่ยเป็นเรื่องราวของมนุษย์สิบสองเรื่องเรื่องการเงินความรักนิสัยของท่านอะไรอย่างนี้นะครับข้อดีข้อร้ายประจำปีอะไรท่านจะได้รู้จักความหมายของภพสิบสองภพ ข้อต่อไปก็คือเรื่องเกี่ยวกับราศีสิบสองราศีนะครับ ท่านจะได้เรียนรู้ถึงว่าราศีในเรื่องทางโหราศาสตร์เนี่ยเขาไล่มาตั้งแต่ราศีเมษราศีพฤษภราศีเมถุนกรกฎราศีสิงห์ราศีกันราศีตุลพิจิกธนูมังกรกุมและก็มีนทั้งหมดมีสิบสองราศีแล้วรายละเอียดสิบสองราศีเป็นยังไงท่านจะได้เรียนรู้ในวันที่สามสิบเอ็ดกับวันที่หนึ่งนะครับ หลังจากนั้นท่านก็จะได้วิธีการเขาเรียกว่าวิธีการทำนายกันละครับ นะครับ สิ่งสุดยอดของการมาเรียนกับอาจารย์โกวิทก็คือว่าทำนายดวงชะตาได้นะครับ นะครับอันนี้คือสุดยอดนะฮะทำนายได้ ทำนายดวงได้ นะฮะ สองวันเนี่ย อาจารย์จะสอนให้ท่านเรียนรู้ว่าวิธีการทำนายทำนายอย่างไร นะครับ การเงินความการงานความรักซึ่งเป็นภาษาวลีฮิตของภาษาโหรใช่ไหมเวลาใครถามดวงเนี่ย การงานเป็นยังไงบ้างครับการเงินเป็นยังไงบ้างครับความรักเป็นยังไงบ้างครับแล้วก็จะมีการแถมเรื่องลูกเรื่องเต้าเนื้อคู่หน้าตาเป็นยังไงอะไรทำนองนี้นะครับทำงานเป็นอยู่ต่อหน้าแสงไฟเหมือนกับที่อยู่รอบๆเรานี่นะครับหนุ่มๆที่เข้ามาทำงานวันนี้แต่ละคนนี่เอ๊ะทำไมทำไมจะต้องมาทำงานมาเป็นตากล้องหรือว่ามาเป็นอะไรที่อยู่บรรยากาศทีวีนะครับโหราศาสตร์ก็บอกได้อะไรทำนองนี้นะครับอันนี้แหละเราก็จะสอนให้ท่านรู้หมดนะครับนนอกจากนี้แล้วท่านก็จะ ได้รู้เรื่องเกี่ยวกับธาตุนะฮะธาตุทั้งหลาย นะฮะเรื่องธาตุสี่ธาตุนะครับคือไฟ ไฟดิน ลมน้ำนะครับ โหราศาสตร์ไทยนี่เราจะมีสี่ธาตุนะไฟดินลมน้ำ ถ้าเป็นจีนนี่ก็จะมีห้าธาตุจะมีไฟ มีดินมีไม้มีทองอะไรเพิ่มขึ้นมานะครับท่านก็จะได้รู้จักเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้นะครับนอกจากนี้ท่านจะได้รู้จักคำว่าดาวจรด้วยนะครับ ดาวจรแล้วก็ดาวเกษตรนะครับ ดาวเกษตรซึ่งดาวเกษตรดวงนี้เราถือว่าเป็นหัวใจของการทำนายนะครับถ้าท่านมาเรียนกับอาจารย์โกวิทเนี่ยท่านต้องรู้จักคำว่าดาวเกษตรนี่เป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับแต่ดาวเกษตรอันนี้ เราก็จะมีปรากฏอยู่ในนี้นะครับท่านอาจจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับพวกนี้นะครับพวกดาวเกษตรอะไรทำนองนี้นะฮะชีตอันนี้ก็จะแจกให้ท่านด้วยนะครับว่าเออ ดาวเกษตรเป็นยังไงอะไรทำนองนี้นะครับแล้วก็ราศีต่างๆอันนี้ชีตแผ่นนี้เราเราจะให้ท่านนะครับท่านจะได้เรียนรู้ว่าเออราศีเมษเนี่ยเขาดาวอะไรราศีพฤษภดาวอะไรนะครับหรือว่าราศีเมถุนดาวอะไรราศีกรกฎดาวอะไรราศีสิงห์ดาวอะไรราศีกันดาวอะไรตุลพิจิกธนูมังกรกุมมีนดาวอะไรเห็นไหมครับไอ้สิ่งเหล่านี้ท่านบอกว่าเออมาเรียนกับอาจารย์โกวิทได้เรียนรู้ได้หมดเลยทั้งดาวทั้งราศีอะไรต่างๆนะครับถือว่าท่านได้กำไรนะครับอาจารย์โกวิทเนี่ยสามสิบปีและย่อให้ท่านเรียนสองวันคุ้มนะครับถือว่าคุ้มอย่างยิ่งเลยนะครับก็ขอเชิญชวนนะครับท่านที่ดูรายการของ The Secret ในตอนนี้นะครับ สามารถที่จะโทรได้มายังเบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ สี่ ศูนย์ หก หก สี่ สี่ นะครับคนที่จะรับสายนั่นก็คือคุณแหม่มนะฮะคุณแหม่มเจ้าเก่าของเราซึ่งท่านจะทำพิธีในการให้ความสะดวกของท่านในการที่จะรับสายนะครับสมัครมาได้เลยนะครับตอนนี้ก็ได้ข่าวว่า ใกล้ๆจะเต็มแล้วนะครับอาจจะขาดเหลือประมาณ คนสองคนนะครับถือว่าอันนี้ถือว่า ท่านมีวาสนาได้เรียนนะครับ ก็โอเคนะครับอาจารย์พูดมากไป <laughs> ประเดี๋ยวท่านจะรำคาญนะครับเดี๋ยวเราจะเบรกนะครับเดี๋ยวสายหน้าท่านที่จะมีปัญหาอะไรเชิญโทรมาได้สดๆเลยนะครับ